คือคือไทยมีหลักสำคัญคือปิดด่านมุ่งเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ทหารก็ลุกคืบ ต่อไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะยิ่งนานวันเท่าไหร่เขมรยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากโกลาหลและวุ่นวาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามยูเครน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามที่สหรัฐอเมริกากำลังจะเปิดใหม่ในเวเนซุเอลา รวมทั้งเขมรฮะตอนนี้กำลังเกิดความวุ่นวายในเขมรอีกแล้ว
มลพิษทางอากาศกรุงนิวเดลี ทะลุ หกร้อย สั่งปิดโรงเรียนหลายแห่ง ชาวกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดีย เผชิญกับหมอกควันพิษหนาทึบ ส่งผลให้โรงเรียนบางแห่งได้รับคำสั่งให้ปิดเป็นเวลา สอง วัน เนื่องจากดัชนีคุณภาพอากาศหรือ เอ คิว ไอ เข้าสู่ระดับรุนแรงในหลายพื้นที่ หมอกควันพิษมักปรากฏขึ้นในกรุงเดลีในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากอากาศเย็นที่มีมวลหนัก ดักจับฝุ่นจากการก่อสร้าง มลพิษจากยานพาหนะ และควันจากการเผาตอสั่งพืชผลในรัฐใกล้เคียง ทำให้ผู้ป่วยทางเดินหายใจ มีจำนวนเพิ่มขึ้นในนิวเดลีที่มีประชากร ยี่สิบ ล้านคน เมื่อวันศุกร์ชาวบ้านร้องเรียนว่ามีอาการระคายเคืองตา และคันคอ เนื่องจากอากาศเปลี่ยนเป็นสีเทาหนาทึบ เนื่องจากตัวเลขดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ในสถานีตรวจวัดบางจุด ทั้งนี้ดัชนีคุณภาพอากาศ ศูนย์ถึงห้าสิบ ถือว่าดี ในขณะที่ตัวเลขที่อยู่ระหว่าง สี่ร้อยถึงห้าร้อย จะส่งผลต่อคนที่มีสุขภาพดี และเป็นอันตรายต่อผู้ที่มีโรคประจำตัว กรุงนิวเดลีติดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกแบบเรียลไทม์เมื่อวันศุกร์ ซึ่งรวบรวมโดยกลุ่มบริษัท ไอ คิว Air ของสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งทำให้ดัชนีคุณภาพอากาศของเมืองหลวงของอินเดีย ซึ่งอยู่ที่ หกร้อยสิบเอ็ด ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอันตราย
YouTube ออกแถลงการณ์จะปฏิบัติตามกฎหมายแบนโซเชียลมีเดียสำหรับวัยรุ่นของออสเตรเลีย โดยจะปิดกั้นไม่ให้ผู้ใช้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปี เข้าบัญชีของตนเองได้ภายในไม่กี่วันข้างหน้า การตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นจุดสิ้นสุดของความขัดแย้งระหว่างยักษ์ใหญ่ด้านอินเทอร์เน็ต และรัฐบาลออสเตรเลีย หลังจากรัฐบาลเคยยกเว้น YouTube จากข้อบังคับดังกล่าว เนื่องจากเนื้อหามีบทบาททางการศึกษา แต่ต่อมารัฐบาลได้เปลี่ยนท่าทีรวม YouTube อยู่ภายใต้กฎหมาย ทำให้ Google ต้องขอคำปรึกษาทางกฎหมายก่อนตัดสินใจ โดยในแถลงการณ์ล่าสุด YouTube ระบุว่า ผู้ชมจะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเพื่อเข้าสู่ระบบ YouTube พร้อมตัดพ้อว่านี่เป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง กฎหมายนี้จะไม่สามารถทำให้เด็กปลอดภัยขึ้นบนโลกออนไลน์ได้ตามที่ตั้งใจไว้ และในความเป็นจริงแล้วจะยิ่งทำให้เด็กออสเตรเลียไม่ปลอดภัยมากกว่าเดิมบน YouTube
เหยื่อน้ำท่วมศรีลังกาพุ่ง สี่ร้อยหกสิบห้า ศพ คาดใช้เงินฟื้นฟู สองจุดสอง แสนล้านบาท จำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมรุนแรงในประเทศศรีลังกาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย สี่ร้อยหกสิบห้า ศพแล้ว ในขณะที่รัฐบาลประเมินว่าต้องใช้เงินกว่า สองจุดสอง แสนล้านบาท เพื่อฟื้นฟูความเสียหาย ทางการศรีลังกาเปิดเผยเมื่อวันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า พวกเขาจะต้องใช้งบประมาณ ราว เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว สองจุดสอง แสนล้านบาท ในการสร้างบ้านเรือน อุตสาหกรรม และถนนที่ถูกทำลายจากพายุไซโคลนดิตวะ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย สี่ร้อยหกสิบห้า ศพ จนถึงตอนนี้ ความหวังที่จะพบผู้สูญหายกว่า สามร้อยหกสิบหก คน ซึ่งหายตัวไปหลังพายุไซโคลน ทำให้เกิดฝนตกหนักทุบสถิตทั่วเกาะศรีลังกาเมื่อสัปดาห์ก่อน ส่งผลให้น้ำท่วมและดินถล่มหลายจุดกำลังเหลือน้อยลงเรื่อยๆ
แบงก์เขมรระส่ำลูกค้าท้องถิ่นและต่างชาติ รวมตัวหน้าสำนักงาน หลังถอนเงินสดจากฮูโอนเพย์ไม่ได้ ไม่กี่วันก่อนฮูโอนเพย์แพลตฟอร์มดิจิทัล ได้เปลี่ยนชื่ออย่างเงียบๆเป็น เอช Pay แต่ในตอนเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม บริเวณด้านนอกสำนักงานใหญ่ของ เอช Pay ในกรุงพนมเปญ พบเห็นลูกค้าที่อยู่ในอาการผิดหวังหลายร้อยคน หลักๆเป็นชาวจีน เช่นเดียวกับชาวกัมพูชาและแอฟริกา ออกมารวมตัวกันเพื่อถอนเงิน อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถถอนเงินได้ เนื่องจากสำนักงานปิดทำการ ท่ามกลางข่าวอื้อฉาว เป็นแหล่งฟอกเงินข้ามชาติของเครือข่ายสแกมเมอร์ และส่อแววลากยาวไปอย่างน้อย จนถึงต้นเดือนหน้า สำนักข่าวคิริโพสต์ได้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สวมเครื่องแบบสีดำที่ประจำการอยู่บริเวณด้านหน้าอาคาร ซึ่งเขายืนยันว่าทางบริษัทได้ระงับปฏิบัติการเป็นการชั่วคราว บริษัทแจ้งว่าจะระงับปฏิบัติการเป็นเวลาหนึ่งเดือน เพื่อปรับโครงสร้างปัญหาที่เกิดขึ้น คิบริโพสต์รายงานว่าลูกค้าหลายคนเดินทางมาถึงสำนักงานของ เอช Pay ในตอนเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เพื่อขอคำตอบว่าทำไมถึงถอนเงินได้ล่าช้า ต่อมาในตอนเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคม ทางบริษัทโพสต์ประกาศฉบับหนึ่ง อ้างอิงปัญหาสภาพคล่องทางการเงิน เป็นเหตุผลสำหรับปิดทำการ ลูกค้าชาวกัมพูชารายหนึ่ง ที่พยายามถอนเงินมาตั้งแต่ตอนเช้า แสดงความผิดหวังอย่างมาก มันเป็นประเด็นเกี่ยวกับกระแสเงินสด จากที่เราเคยถอนเงินได้ สองหมื่น ดอลลาร์ต่อวัน ถูกปรับลดลงเหลือ สองพัน ดอลลาร์ต่อวัน และตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อวัน เขาบอกว่าเงินจำนวนราวๆ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ในกระเป๋าเงินดิจิทัลฮูโอนของเขาถูกแช่แข็ง และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เขาได้รับแจ้งจากตัวแทนแผนกบริการลูกค้าว่า ทางบริษัทเหลือสภาพคล่องเพียง สาม ล้านดอลลาร์เท่านั้น
แต่ยังปากแจ๋ว เศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มออกอาการทีละอย่าง ภาคอสังหาริมทรัพย์ทรุดต่อเนื่อง หลังเปิดศึกไทย ท่ามกลางสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ดูเหมือน จะเผชิญความไม่แน่นอนเป็นอย่างสูง อันสืบเนื่องจากปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ และสงครามการค้าระหว่างบรรดามหาอำนาจ โดยเฉพาะจีนกับสหรัฐ สื่อมวลชนเขมรรายงานว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์กัมพูชา ยังคงอยู่ในสภาพย่ำแย่มาตั้งแต่โรคระบาดใหญ่โควิด สิบเก้า และมีทีท่าเลวร้ายกว่าเดิม หลังจากเปิดศึกความขัดแย้งกับไทย คัมพูเชียทเม เว็บไซต์ข่าวของกัมพูชาอ้างความเห็นของดรคิมแฮง ซี อี โอ ของ เค ดับเบิลยู Cambodia บริษัทนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ระบุว่า ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ภาคอสังหาริมทรัพย์ของประเทศเพิ่งฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว แต่พอสงครามระหว่างกัมพูชาและไทยปะทุขึ้น กิจกรรมการซื้อขายก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง
ไม่ยอมแพ้ มาเลเซียเตรียมเริ่มภารกิจค้นหาเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ อีกครั้ง สามสิบ ธันวาคมนี้ กระทรวงคมนาคมมาเลเซียแถลงเมื่อวันพุธ สาม ธันวาคม ว่าการค้นหาเที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ที่สูญหาย จะกลับมาดำเนินการอีกครั้งในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ หลังจากที่เที่ยวบินสู่ปักกิ่งลำนี้ ได้หายสาบสูญไปนานกว่าทศวรรษ และถูกยกให้เป็นหนึ่งในปริศนาทางการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่มีผู้โดยสาร สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน และลูกเรืออีก สิบสอง คน สูญหายไประหว่างเดินทางจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ ไปยังกรุงปักกิ่งในปี สองพันสิบสี่ นับตั้งแต่นั้นมาได้มีการปฏิบัติการค้นหาเครื่องบินหลายครั้ง ทว่าก็ไม่พบร่องรอยใดๆ การค้นหาล่าสุดในมหาสมุทรอินเดียตอนใต้ถูกระงับไปในเดือนเมษายน หลังจากดำเนินการเพียงไม่กี่สัปดาห์ เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย แต่บริษัทสำรวจ Ocean Infinity ยืนยันว่าจะกลับมาปฏิบัติการค้นหาใต้ทะเลอีกครั้ง เป็นเวลา ห้าสิบห้า วัน โดยดำเนินการเป็นระยะระยะ
เรื่องของสงครามยูเครนนะครับตอนนี้รัสเซียกับยูเครนได้มีการเจรจากันโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นคนกลางซึ่งการเจรจากว่าห้าชั่วโมงยังคงไม่ได้ข้อยุติอย่างชัดเจน ในขณะที่ ทางมอสโกก็มีการกล่าวหาว่าฝรั่งเศสเตรียมส่งทหารรับจ้าง นะครับเข้ายูเครนเพื่อทำการรบและพร้อมจะเปิดสงครามนะครับซึ่งเป็นรายงานของสำนักข่าวเอเจนซี่ ในขณะที่ทรัมป์นะก็ไม่สนนะว่าใครจะกล่าวหายังไงถ้าใครค้ายาเสพติดทรัมป์ก็จะเข้าทำการโจมตี ที่ผ่านมานะทรัมป์ก็เอาเรือรบนะครับบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเข้าทำการประจำการ ที่บริเวณทะเลแคริบเบียนและก็มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเข้าทำการโจมตีเรือที่วิ่งผ่านบริเวณดังกล่าวไปอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด ลำมีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า แปดสิบแปด คนนะครับแต่ก็ไม่สามารถยืนยันว่ามีการค้ายาเสพติดจริงหรือไม่ ตอนนี้ทรัมป์กำลังทำทำทุกวิถีทางในการกดดันนิโคลัสมาดูโรให้พ้นจากตำแหน่งนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศชัดเจน นะครับว่าจะต้องให้พ้นจากตำแหน่งในทันทีมีการเจรจาเกิดขึ้นระหว่างทรัมป์กับนิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีของเวเนซุเอลา แต่ปรากฏว่ายังคงไม่ประสบความสำเร็จมีการโปรยใบปลิวนะครับออกหมายจับกว่า ห้าแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในการจับกลุ่มนิโคลัสมาดูโรหลักๆเนี่ยสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้ต้องการแหล่งน้ำมันในเวเนซุเอลา จากข้อกล่าวหาของนิโคลัสมาดูโรซึ่งสถานการณ์แบบนี้เป็นไปด้วยความตึงเครียด ในเรื่องของเขมรหลังจากที่ประเทศไทยทำการอายัดทรัพย์ก๊กอานกับเบนสมิธ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ก็มีรายงานว่าธนาคาร นะครับ เอช พี นะครับของทางฝั่งของเขมร นะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นลูกค้าท้องถิ่นต่างชาติ รวมตัวกันยังสำนักงานนะเพื่อที่จะถอนเงินสด ซึ่งแพลตฟอร์มดังกล่าวฮะ ก็ปรากฏว่าเกิดความโกลาหลที่กรุงพนมเปญนะครับพบเห็นลูกค้า ผิดหวังหลายร้อยคนนะครับยืนบริเวณหน้าสำนักงานนะครับบางคนก็บอกว่าถอนได้เพียง สองพัน เหรียญสหรัฐอเมริกา ฝากไว้ถึง สองหมื่น เหรียญโดยส่วนใหญ่คนที่ฝากไว้ก็เป็นชาวจีนนะพวกแก๊งสแกมเมอร์ทั้งหลายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไทย มีการอายัดทรัพย์ นะครับก๊กอานกับเบนสมิธนะครับรวมทั้งแก๊งสแกมเมอร์ในต่างประเทศเนี่ยมีการ อายัดทรัพย์นะครับแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆกว่า หกสิบเอ็ด ประเทศล่าสุดฮ่องกงนะครับแล้วก็ไต้หวันนะครับ ก็มีการ คว่ำบาตรแล้วก็ทำการอายัดทรัพย์แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายกับกลุ่มบุคคลดังกล่าวนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคือไทยมีหลักสำคัญคือปิดด่านมุ่งเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ทหารก็ลุกคืบ ต่อไปนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับผมเรียนหุ้นส่วนฮะยิ่งนานวันเท่าไหร่เขมรยิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากโกลาหลและวุ่นวาย เพราะที่เขมรนั้นเป็นศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์ศูนย์กลางของ พนันนะครับทำให้สถานการณ์โดยเฉพาะสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำตอนนี้เขมรต้องไปกู้ เงินกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับหนึ่งร้อยล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่มีรายงานว่าเขมรก็เตรียมที่จะ ขึ้น นะฮะภาษีมูลค่าเพิ่มในเขมรด้วยสถานการณ์ของเขมรโดยรวมกำลังมีปัญหาหลังจากที่ใช้หลักที่ชื่อว่าโลกล้อมประเทศไทยตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาในสมัยรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คราวนี้เขมรกำลังถูกย้อนรอยนะครับในยุทธการที่ชื่อว่าโลกล้อมเขมรนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขมรโดยเฉพาะตระกูลฮุนกำลังเข้าสู่สถานะที่ลำบาก นะครับธนาคารต่างๆที่อยู่ในเขมรที่เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์กำลังวุ่นวายเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ